สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> เออหากินนะพี่น้องเอ้ยเหมือนทุกวัน เออ เพื่อนก็วางแล้วมีกันมั่งอะ วางแล้วก็ยัง เราวางแล้วไม่ได้กินนี่ไม่ได้สักตัว ได้แต่น้ำเปล่าๆได้แต่น้ำเปล่าๆ <laughs> เออในหางแข็งสองตัว <laughs> ไม่ได้ทำกับข้าวกินบื้อดี เออเพื่อนก็วางอยู่เราจะได้ไม่ได้กัน วิ่งกันว่อนเลยเต็มไปหมดแล้ว บางลำก็ได้บางลำก็ไม่ได้เป็นน้องเออเป็นลมเป็นลมเป็นคลื่นเนี่ย คลื่นใหญ่เช้าเช้าจะมีแดดจะเป็นคลื่นเป็นลม แดดเปรี้ยงเปรี้ยงจะเป็นลมพี่น้องเอ้ยเป็นลมหนาวลมหนาว
ให้เลยวันนี้
ลมตะวันออก
น้อยอ่ะวันที่เก้าเดือน วันนี้ก็ไปกินอ่ะ
แล้วก็เก็บไปไว้เนาะ
เออไม่ก็เห็นพวกอีรุ่นน่ะ
วางอยู่เนี่ย
แล้วก็เก็บ
สาววนอยู่สาววนอยู่ สาววนอยู่สาววนอยู่จะได้หรือเปล่า สาววนอยู่กำลังทำอวนเก็บอวนอยู่ กำลังเก็บอวนอยู่พี่น้องเอ้ยจะได้กินไหมเนาะ
เล่ เล่ต้องรับกันนี้เลยแต่ละตัว
นี่ลำนี้ก็มา <laughs>
พ่อเดิน
ลำนี้ก็เวียนอยู่ไม่ว่าไม่ได้วางกันเนี่ยไม่ได้วางกัน
เออคนมาเดี๋ยว
เร็ว
ขี่ เรือ
ฮะ
ลำท้ายลำไหนมิ้นโดย
ไม่รู้แล้วมันมาเองมันอ่ะมันมาเองมันอ่ะ
โอ้
เออรถตั้งกล้องก็จริงมันมาเองมัน
สู้ไปเลยสู้สู้ ลำไทยมิ้น
รุ่นนั่งเราก็อะไร
นั่นแหละ
<laughs>
เออกับนุ่งเป็นวัด
วันนี้ก็เวียนอยู่ว่างไม่มีปลาพี่น้องเอ้ย เป็นลม
อยากให้ลงเรือเลย
เราไปคอมเมนต์ด้วยแต่ไม่เล่งดราม่าอยากเลยดู
ผมมิ้นเคย
คอมเมนต์ในบาลี
ผมมิ้นว่าเบอร์
ไม่รู้ทำอะไรเลย มันก็ว่าในตีก็ เออว่าตีก็ว่าเนี่ยคุณโบราณอะไรคุยได้ มันค่ายตีมันค่ายตีก็เลย เป็นโรคที่เกิดกันในบ้านเพื่อนใช่ไหม
รู้กันตัวกล้องเลยใช่
อืม
ใกล้ดินเราไปใกล้ดินต้นไม้อย่างนี้
อ่าอ่ายังยังไม่ต้องเลยไป
อ๋อ ไป
เดี๋ยวเลย
ก็คนก็ได้
ตอนเรียนอยู่รอบต้นดิน ใกล้ดินเราตอนเรียนกูไปใกล้อย่างเงี้ยโรงเรียนกู
ลงมาเรียนอยู่เลยชาวบ้านก็เรียนวิ่งมาจากต้นหลุมไปจากบ้านไอ้มันก็เก่าอีก อย่างนั้นก็เลยนี่นี่ ยังก็บ้านโยมเลยยืนอาจจะไม่อารมณ์
โอ้แต่ใจตายละมันแล้วนะอย่างเงี้ยนะ
ไปเลยแล้วตายจนเต็มเลยทุกรถ
เอาโอ้ย
ตายรังเลยตายรัง
ตายดูรุนไรอะหนังใกล้ยันนะ
เรื่องเออ เออ
ไม่
เออ
มังนี้มังนี้จบเร็วดีเลย
เออนั่งเอ็นเลย
ว่าเราก็ไม่ได้ยังเข้าไปเลย
นี่ว่าห้องเจนี่บ้านรองอ่ะ
ก็ขอสวัสดีไว้ก่อนนะคร
เออัไทยไทยนี่เก็บกับอยู่
บ จะพบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย
หน้า
การ
ของเบลที่กู
การอย่างนี้นะ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเอ้ยก็สวัสดีนะคร
การ เบอร์
ผมไม่ได้เที่ยวรัถใช่รถแต่ว่า
บ